ก่อนออกเดินทางไปตามหาลูกๆของเธอ เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าไวเหมือนกด skip แต่อย่ากดข้ามคลิปของเรานะ และแล้วก็มาถึงวันสุดท้ายของการฝึกหมีขาวเดินเข้ามาหาแม่หอยที่กำลังทำสมาธิอยู่ แล้วบอกกับแม่หอยว่า ฉันท้อง ไม่ใช่ ไม่ใช่โว้ยผิดบทแล้วโว้ยหมีขาวบอกกับแม่หอยว่า เขาไม่มีอะไรจะสอนเธอแล้วไสหัวไปได้แล้วนะ แม่หอยกล่าวขอบคุณที่ช่วยเหลือ พร้อมกับกำลังจะไสหัวออกไป แต่ยังไปไม่ถึงไหนหมีขาวก็กระชากแขนตัวเองออกมา ยื่นไปทางแม่หอย แล้วพูดกับแม่หอยว่า นี่คือของขวัญอำลา และเป็นของขวัญการเดินทาง อุ้งตีนหมีขาว รับไปสิ อ่า นั่นมันมือไม่ใช่เหรอ ไม่นะ ท่านหมีขาว ท่านไม่น่าทำอย่างนี้เลย ทำไมท่านต้องทำเพื่อฉันถึงขนาดนี้ด้วย ฉันก็แค่หอยที่หลงทางเดินผ่านมาเท่านั้น แต่ท่านกลับเสียสละอวัยวะที่สำคัญขนาดนี้ให้ข้า แล้วข้าจะทดแทนบุญคุณท่านได้ยังไง